บทที่ 5266 ขณะที่ซูโชเตาจุมพิตเจ้าสาวของเขาบนเวที งานแต่งงานก็ถือว่าสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารเย่เฉินอยู่ที่โต๊ะเดียวกันกับผู้อาวุโสของทั้งสองตระกูลและเฝิงจือตรงนอกเหนือจากการดื่มชาคารวะให้กับผู้เฒ่าทั้งสองคนแล้ว ก่อนพิธีแต่งงานจะจบลงเย่เฉินก็เป็นคนแรกที่ดื่มอวยพรคู่บ่าวสาว ระหว่างดื่มอวยพรคู่บ่าวสาวทั้งสองก็ก้าวเข้ามาหาเขาด้วยท่าทีอ่อนน้อมและขอบคุณ ซูโชเตายกแก้วของเขาขึ้นพลางโค้งคำนับเล็กน้อยให้เย่เฉินและพูดด้วยความเคารพว่า คุณเย่คุณเป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลซูของเรา คำพูดนับพันอยู่ในเหล้าแก้วนี้ และฉันขอดื่มแก้วนี้เพื่อขอบคุณคุณนะครับ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า คุณซูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณเป็นอิสระแล้วและผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำหรือสถานที่ที่คุณต้องการไปในโลกใบนี้ ซูโชเตากล่าวอย่างขอบคุณ ขอบคุณคุณเย่ที่ช่วยผ่อนปรนในเรื่องนี้ครับ ฉันได้มีการตัดสินใจที่จะลงหลักปักฐานกับหญิงซิ่วในจินหลิงแล้ว เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า จินหลิงเป็นสถานที่ที่ดีหากคุณลงหลักปักฐานที่นี่มันจะไม่เพียงใกล้กับรัวลี่และจื้อหยูมากขึ้นเท่านั้นและคุณเหอก็ได้ใกล้ชิดกับตระกูลเหอด้วย ถ้าคุณต้องการอะไรในจินหลิงคุณสามารถบอกพี่น้องสองสาวได้ตลอดเวลา และถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือ คุณสามารถติดต่อหาผมหรือเฉินเจอขายก็ได้ไม่มีปัญหา ซูโชเตาซาบซึ้งใจมากและกล่าวอย่างขอบคุณ ขอบคุณคุณเย่สำหรับความเมตตาของคุณนะครับ เย่เฉินก็ยิ้มเช่นกันหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาดื่ม จากนั้นเหอหญิงซิ่วก็เติมให้เย่เฉินด้วยมือของเธอเอง พร้อมเสริฟอแก้วเหล้าให้เย่เฉินและพูดอย่างขอบคุณว่า คุณเย่ฉันรู้สึกตื้นตันใจมากจนพูดอะไรไม่ออก ความเมตตาของคุณเราตระกูลเหอจะจดจำเอาไว้ในใจเสมอ เราจะฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของคุณ ไม่กล้าที่จะละเลยแน่นอนค่ะ เย่เฉินหัวเราะเบาๆและพูดอย่างจริงจังว่าน้าเหอครับสำหรับตระกูลเหอในอนาคตคุณสามารถมอบความไว้วางใจให้กับรัวลี่ได้ และสำหรับตัวคุณเองคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กันสองคนอย่างมีความสงบสุขได้ทุกมุมโลก เหอหญิงซิ่วพยักหน้าอย่างขอบคุณเธอรู้ว่าเย่เฉินดูแลซูรัวลี่มาโดยตลอด และด้วยความช่วยเหลือจากเย่เฉิน ซูรัวลี่ก็กลายเป็นนักบู๊ระดับ 5 ดาวไปแล้ว แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าซูรัวลี่ได้กลายเป็นนักบู๊ระดับ 8 ดาวไปแล้ว ในความคิดของเธอแม้แต่นักบู๊ระดับ 5 ดาวก็ยังเป็นตระกูลที่ทรงพลังที่สุดแล้ว ดังนั้นอนาคตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลเหอ จึงต้องพึ่งพาซูรัวลี่ได้เท่านั้น บทที่ 5267 เวลา 13:30 น.งานเลี้ยงแต่งงานสิ้นสุดลงเฉินเจอข่ายเดินไปหาเย่เฉินและกระซิบข้างหูของเขาว่า คุณชายครับเฮลิคอปเตอร์พร้อมที่จะเดินทางแล้วครับ โอเค เย่เฉินพยักหน้าและถามเฝิงจือตงที่อยู่ข้างๆว่าน้าเฝิงครับถ้าสะดวกอีก10 นาทีเราก็ไปกันเถอะ เฝิงจือตงพูดโดยไม่ลังเล โอเคงั้นฉันไปบอกลาพ่อบุญธรรมและพี่สาวหญิงซิ่วก่อน หลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นเพราะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเจ้าสาวและเจ้าบ่าว รวมไปถึงสมาชิกตระกูลเหอที่อยู่ใกล้เคียงเฝิงจือตงจึงกล่าวคำอำลาทีละคน เย่เฉินพูดกับซูรัวลี่ว่า รัวลี่เดี๋ยวอีกสักหน่อยคุณตามไปกับผมนะ ซูรัวลี่รู้ว่าเย่เฉินกำลังจะคุยกับเฝิงจือตงเกี่ยวกับเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนและเป็นความลับ แต่โดยไม่คาดคิดเย่เฉินกลับให้เธอติดตามไปด้วยเธอก็รู้สึกประหลาดใจและก็รู้สึกตื่นเต้นมากเช่นกัน โดยคิดว่านี่หมายความว่าเย่เฉินเชื่อใจเธอมากถูกต้องไหม ดังนั้นเธอจึงพยักหน้าอย่างหนักและพูดด้วยความเคารพว่า ได้ค่ะคุณเย่รัวลี่รับทราบ เย่เฉินถือแก้วเหล้ามาหาอิโตะยูฮิโกะและนานาโกะและพูดว่า คุณอิโตะ คุณนานาโกะพอดีผมมีเรื่องด่วนวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อน ยังไงก็ตามคุณคงยังไม่ได้ออกจากหัวเซี่ยในตอนนี้หรอกใช่ไหมครับ อิโตะยูฮิโกะซึ่งกำลังมีความสุขและได้ที่หน่อยๆหลังจากเจอเหล้าจีนไป2-3แก้ว เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณเย่สำหรับฉันตอนนี้ฟังคำสั่งท่านผู้นำอย่างนานาโกะครับ นางให้อยู่ฉันก็อยู่แต่ถ้านางให้ฉันกลับฉันก็จะกลับหรือหากนางอยากจะอยู่ให้นานเท่าที่ต้องการสำหรับฉันได้ทั้งนั้น หลังจากพูดจบเขาก็เปลี่ยนเรื่องและพูดแซวๆไปว่า ถ้านานาโกะคิดว่าผู้เฒ่าอย่างฉันอยู่เป็นก้างขวางทางขวางคอและขอให้ฉันกลับไปก่อน ฉันก็มีอาจขัดข้องและฉันก็พร้อมที่จะเก็บของและออกไปได้ทุกเมื่อ ในเวลานี้นานาโกะอิโตะพูดอย่างเอียงอายว่า นี่ โอโดะซัง คุณกำลังพูดถึงอะไร ใครจะคิดว่าคุณมาขวางทาง อิโตะยูฮิโกะถอนหายใจและพูดอย่างจริงจังว่า ก็ฉันเกรงว่ามันจะเป็นเช่นนั้น จึงพูดดักคอไปก่อน หากเธอพูดอย่างนั้นแล้วมันก็จะดีมากหากฉันไม่ได้ขวางทางใคร นานาโกะอิโตะผู้ฉลาดหลักแหลมเข้าใจความหมายของพ่อตัวเอง ในทันทีเธอละอายใจมากมือที่ขาวดั่งหยกกำมือเป็นกำปั้นและเอาแต่เคาะโต๊ะเบาๆพลางกระซิบด้วยความโกรธ โอโดซัง คุณนี่ยิ่งแก่ขึ้นเรื่อยๆทุกวันนับวันยิ่งเริ่มไม่มีมารยาทตามความแก่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อิโตะยูฮิโกะยิ้มและหันไปหาเย่เฉินแล้วพูดว่า คุณเย่ครับในเวลาอันสั้นนี้ฉันไม่คิดว่าเราจะได้จากจินหลิงไปไหนนะครับ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่เราก็นัดหมายกันในวันอื่นก็ได้ครับ เมื่อเห็นพ่อของเธอเริ่มจริงจัง นานาโกะก็รีบปรับตัวหลังจากสงบลงเธอก็ลูบไล้ผมที่ขมับอีกครั้งแก้เขินและพูดกับเย่เฉินเบาๆว่า เฉินคุงคะ ถ้าหากคุณมีเรื่องด่วนก็ไปทำงานของคุณก่อนเถอะค่ะ ฉันกับพ่อวางแผนที่จะอยู่ที่จินหลิงสัก2-3วันไปก่อน ก่อนหน้านี้2-3วันที่ผ่านมาเรามัวแต่ยุ่งอยู่กับการเตรียมการงานแต่งงาน ฉันพี่สาวหวันทิงและคุณฉินยังไม่มีโอกาสนัดหมายเจอกันเลยค่ะ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆพลางพูดด้วยรอยยิ้มว่า เอาละหลังจากผมจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วผมจะจัดงานเลี้ยงให้พวกคุณทั้งสองที่เทียนเซียนฝูก็แล้วกัน มีคุณน้าเอมี่ของคุณคุณอิโตะและคุณทานากะ ว้าว โอเคค่ะ นานาโกะอิโตะยิ้มอย่างอ่อนหวานน่ารักและพูดโดยไม่คิด อย่างไรก็ตามจินหลิงเป็นถิ่นของอาจารย์เย่ และเมื่อเราอยู่ที่นี่เราจะปฏิบัติตามการจัดการของอาจารย์เย่โดยตรงค่ะ บทที่ 5268 หลังจากเย่เฉินทักทายหลายคนเสร็จสิ้น ก็ออกจากโรงแรมพร้อมกับเฝิงจือตงและซูรัวลี่ ทั้งสามคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากชั้นบนสุดของโรงแรมและตรงไปที่ชองเอลิเซ่ฮอตสปริงวิลล่า โรงแรมน้ำพุร้อนแห่งนี้พร้อมกับวิลล่าที่อยู่กลางภูเขาด้านหลังล้วนเป็นทรัพย์สินของตระกูลเย่ และอยู่ไกลจากเขตเมืองสภาพแวดล้อมเงียบสงบและไม่มีใครรบกวนพวกเขา ดังนั้นเย่เฉินจึงตั้งใจเพื่อจองสถานที่นี้ไว้เป็นหนึ่งในสถานที่ฝึกฝนยอดฝีมือแดนเทพเพื่อเป็นฐานสร้างกองรบในอนาคต โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนได้ปิดโครงการต่อโลกภายนอกแล้ว สำหรับวิลล่าบ้านพักตากอากาศกลางภูเขาบางหลังก็ถูกขายให้เศรษฐีเมืองจินหลิงไปหลายคนแล้ว ดังนั้นเฉินเจอไขเมื่อได้รับคำสั่งจากเย่เฉิน จึงเริ่มซื้อวิลล่าเหล่านี้คืน ในมุมมองของความแข็งแกร่งของตระกูลเย่และข้อเสนอของเฉินเจอขายนั้นสูงเกินกว่าราคาตลาดมาก เจ้าของวิลล่าเหล่านี้จึงตกลงขายอย่างง่ายดายปล่อยให้ตระกูลเย่ซื้อคืน และตอนนี้พวกเขาได้เซ็นสัญญาที่จะย้ายออกไปทีละหลัง และเริ่มดำเนินการตามข้อตกลงการเปลี่ยนแปลงสิทธิในทรัพย์สิน หลังจากซื้อสิทธิ์ในทรัพย์สินเหล่านี้แล้ว ที่นี่คือสถานที่ของเย่เฉินที่มีระดับความปลอดภัยสูงสุดในจีน ในเวลานี้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดที่ลานบ้านบ่อน้ำพุร้อนของเย่เฉิน เมื่อทั้งสามคนก้าวเข้าไปในวิลล่า เย่เฉินนำเฟิงจือตงและซูรัวลี่ไปที่ห้องใต้ดินซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนซูรัวลี่ก็บุกทะลวงแดนวิถีบูนักสู้ระดับ8ดาวอยู่ที่นี่ หลังจากเชิญเฟิงจือตงนั่งลงแล้วเธอก็พูดว่าน้าเฟิงที่นี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนอยากพูดอะไรคุณสามารถพูดได้ทุกอย่างอิสระ เฟิงจือตงพยักหน้าและพูดโดยไม่ติดขัด เราคุยกันก่อนงานแต่งงานทำไมฉันถึงต้องเปลี่ยนอาชีพเป็น host จากนั้นฉันจะเริ่มด้วยหัวข้อนี้ก็แล้วกัน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยทำท่าทางกรุณาเชื้อเชิญอีกฝ่ายและรอฟังเรื่องราวอย่างใจจดจ่อจากเฟิงจือตง เฟิงจือตงพูดช้าๆ เหตุผลที่ฉันอยากเปลี่ยนอาชีพเป็น host ก็เพราะฉันต้องการสืบหาที่อยู่ของพ่อแม่ ฉันเคยบอกนายไปแล้วเมื่อเช้านี้ที่โรงแรม พ่อแม่ของฉันอุปการะเลี้ยงดูฉันมาถึงอายุ6 ขวบ จากนั้นก็เอาฉันมาไว้ตระกูลเหอแล้วก็หายไปตั้งแต่นั้นมา และสิ่งนี้ที่ฉันไม่เข้าใจ เย่เฉินถาม ดังนั้นคุณหวังว่าหลังจากที่คุณเป็น host พิธีกรที่มีชื่อเสียงแล้วพวกเขาจะมีโอกาสได้พบคุณด้วยหรือ ใช่ เฟิงจือตงพูดด้วยดวงตาที่ไฟลุกโชนและจับจ้อง อันที่จริงฉันคิดอยู่เสมอว่าพวกเขาน่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นสักอย่าง ก็เลยกลับมาหาฉันไม่ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟิงจือตงก็ถอนหายใจและพูดว่า เมื่อ 20 ปีก่อนก่อนที่พ่อของนายจะเกิดเรื่องราว เขาส่งอีเมลมาหาฉันเขาบอกฉันว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พ่อแม่ของฉันจะยังมีชีวิตอยู่ เย่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามว่า พ่อของผมเขาจะรู้เรื่องพ่อแม่ของคุณได้อย่างไร บทที่ 5268 หลังจากเย่เฉินทักทายหลายคนเสร็จสิ้น ก็ออกจากโรงแรมพร้อมกับเฟิงจือตงและซูรัวลี่ ทั้งสามคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากชั้นบนสุดของโรงแรมและตรงไปที่ชองเอลิเซ่ฮอตสปริงวิลล่า โรงแรมน้ำพุร้อนแห่งนี้พร้อมกับวิลล่าที่อยู่กลางภูเขาด้านหลังล้วนเป็นทรัพย์สินของตระกูลเย่ และอยู่ไกลจากเขตเมืองสภาพแวดล้อมเงียบสงบและไม่มีใครรบกวนพวกเขา ดังนั้นเย่เฉินจึงตั้งใจเพื่อจองสถานที่นี้ไว้เป็นหนึ่งในสถานที่ฝึกฝนยอดฝีมือแดนเทพเพื่อเป็นฐานสร้างกองรบในอนาคต โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนได้ปิดโครงการต่อโลกภายนอกแล้ว สำหรับวิลล่าบ้านพักตากอากาศกลางภูเขาบางหลังก็ถูกขายให้เศรษฐีเมืองจินหลิงไปหลายคนแล้ว ดังนั้นเฉินเจอไขเมื่อได้รับคำสั่งจากเย่เฉิน จึงเริ่มซื้อวิลล่าเหล่านี้คืน ในมุมมองของความแข็งแกร่งของตระกูลเย่และข้อเสนอของเฉินเจอขายนั้นสูงเกินกว่าราคาตลาดมาก เจ้าของวิลล่าเหล่านี้จึงตกลงขายอย่างง่ายดายปล่อยให้ตระกูลเย่ซื้อคืน และตอนนี้พวกเขาได้เซ็นสัญญาที่จะย้ายออกไปทีละหลัง และเริ่มดำเนินการตามข้อตกลงการเปลี่ยนแปลงสิทธิในทรัพย์สิน หลังจากซื้อสิทธิ์ในทรัพย์สินเหล่านี้แล้ว ที่นี่คือสถานที่ของเย่เฉินที่มีระดับความปลอดภัยสูงสุดในจีน ในเวลานี้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดที่ลานบ้านบ่อน้ำพุร้อนของเย่เฉิน เมื่อทั้งสามคนก้าวเข้าไปในวิลล่า เย่เฉินนำเฟิงจือตงและซูรัวลี่ไปที่ห้องใต้ดินซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนซูรัวลี่ก็บุกทะลวงแดนวิถีบูนักสู้ระดับ8ดาวอยู่ที่นี่ หลังจากเชิญเฟิงจือตงนั่งลงแล้วเธอก็พูดว่าน้าเฟิงที่นี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนอยากพูดอะไรคุณสามารถพูดได้ทุกอย่างอิสระ เฟิงจือตงพยักหน้าและพูดโดยไม่ติดขัด เราคุยกันก่อนงานแต่งงานทำไมฉันถึงต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นโฮสต์ จากนั้นฉันจะเริ่มด้วยหัวข้อนี้ก็แล้วกัน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยทำท่าทางกรุณาเชื้อเชิญอีกฝ่ายและรอฟังเรื่องราวอย่างใจจดจ่อจากเฟิงจือตง เฟิงจือตงพูดช้าๆ เหตุผลที่ฉันอยากเปลี่ยนอาชีพเป็นโฮสต์ก็เพราะฉันต้องการสืบหาที่อยู่ของพ่อแม่ ฉันเคยบอกนายไปแล้วเมื่อเช้านี้ที่โรงแรม พ่อแม่ของฉันอุปการะเลี้ยงดูฉันมาถึงอายุ6 ขวบ จากนั้นก็เอาฉันมาไว้ตระกูลเหอแล้วก็หายไปตั้งแต่นั้นมา และสิ่งนี้ที่ฉันไม่เข้าใจ เย่เฉินถาม ดังนั้นคุณหวังว่าหลังจากที่คุณเป็นโฮสต์พิธีกรที่มีชื่อเสียงแล้วพวกเขาจะมีโอกาสได้พบคุณด้วยหรือ ใช่ เฟิงจือตงพูดด้วยดวงตาที่ไฟลุกโชนและจับจ้อง อันที่จริงฉันคิดอยู่เสมอว่าพวกเขาน่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นสักอย่าง ก็เลยกลับมาหาฉันไม่ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟิงจือตงก็ถอนหายใจและพูดว่า เมื่อ 20 ปีก่อนก่อนที่พ่อของนายจะเกิดเรื่องราว เขาส่งอีเมลมาหาฉันเขาบอกฉันว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พ่อแม่ของฉันจะยังมีชีวิตอยู่ เย่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามว่า พ่อของผมเขาจะรู้เรื่องพ่อแม่ของคุณได้อย่างไร บทที่ 5269 เฟิงจือตงไม่ตอบคำถามของเย่เฉินแต่มองไปที่เขาและพูดอย่างจริงจังว่า เย่เฉินนายรู้ไหมว่าทำไมพ่อแม่ของนายถึงกลับมาที่ประเทศจีน เย่เฉินพูดว่า ผมได้ยินมาว่าพ่อของผมต้องการกลับมา เพื่อฟื้นฟูตระกูลเย่ สำหรับแม่ของผมเธออาจจะต้องการกลับมาพัฒนาพร้อมกับพ่อด้วย เหมือนกับธรรมเนียมจีนโบราณที่เรียกว่า จินจีเป้าเสี่ยว ซึ่งหมายถึงไก่ตัวผู้สีทองขันแจ้งฟ้าสว่าง ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลพัฒนาก้าวหน้าและเป็นในว่าความมืดจะสิ้นสุดลงผ่านพ้นไป รุ่งอรุณจะมาถึงซึ่งเวลาบ่าวสาวแต่งงานกันก็มักมีไก่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย โดยฝ่ายเจ้าบ่าวจะเตรียมไก่ตัวผู้สีแดงตัวหนึ่งแสดงถึงสิริมงคล ส่วนเจ้าสาวจะเตรียมไก่ตัวเมียตัวอ้วนตัวหนึ่ง เพื่อสื่อว่าเจ้าสาวเป็นบุคคลที่มีบุญ และนั่นคือเหตุผลที่แม่ตามพ่อกลับมาเพื่อพัฒนาและสร้างอนาคตด้วยกัน หากพ่อกลับมาคนเดียวแล้วแม่ไม่กลับมาด้วยมันก็เหมือนไก่ตัวผู้มาตัวเดียว ตัวเมียไม่ได้มาด้วยและจะพัฒนาอนาคตได้อย่างไร เฟิงจือตงหัวเราะและพูดว่า นั่นสินะ เป็นความเฉลียวฉลาดของพ่อนายถ้าเขาไม่ต้องการให้ผู้อื่นมองทะลุเขา จะไม่มีใครในโลกนี้มองเห็นเขาได้ เย่เฉินขมวดคิ้วและถามว่าน้าเฟิงคุณหมายความว่าอย่างไรตามที่คุณพูดพ่อแม่ของผมกลับมาจีนเพราะพวกเขามีความลับอื่นๆอยู่เบื้องหลังอย่างนั้นหรือครับ เฟิงจือตงยิ้มอย่างรู้เท่าทันและพูดกับเย่เฉินว่าในสายตาของทุกคนเย่ฉางอิงและอันเฉิงฉีเป็นคู่อัจฉริยะในแวดวงธุรกิจและเป็นเทพเจ้าในเศรษฐศาสตร์การเงิน การลงทุนแต่ในความเป็นจริงตั้งแต่ฉันรู้จักพ่อของนายเขาก็เป็นคู่สามีภรรยากันที่สนใจในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันทั้งคู่สนใจศาสตร์แห่งการต่อสู้และวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนแม้แต่ความเชื่อโชคลางและอภิปรัชญาที่ชอบถูกปัญญาชนชนชั้นสูงปฏิเสธแต่สำหรับคนทั้งคู่พวกเขามีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ รวมทั้งฉันเองก็เติบโตในตระกูลที่ฝึกฝนวิถีบูแม้ว่าฐานฝึกฝนของฉันเองจะถูกละเลยมาหลายปีมันจะดีกว่าที่จะรู้มากขึ้น ดังนั้นแม้ว่าเราสองคนจะอายุห่างกันหลายปีแต่เราก็ยังเข้ากันได้ดี แม้ว่าพ่อของนายไม่มีพรสวรรค์ในวิถีบู แต่พวกเขาได้ศึกษาที่มาและตรรกะพื้นฐานของศาสตร์ในวิถีบูและแม่ของนายก็เหมือนกันพวกเขาใช้กำลังคนวัสดุและทรัพยากรทางการเงินจำนวนมากเพื่อสืบหาต้นกำเนิดของการฝึกฝนวิถีบูและอภิปรัชญาทั้งหมดทั่วโลก เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่าดูเหมือนว่าผมจะไม่เคยได้ยินพ่อเอ่ยถึงเรื่องเหล่านี้เลยนะครับและพ่อก็ไม่เคยพูดคุยถึงปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณพูดมา เฟิงจือตงยิ้มและพูดว่าเอาเป็นว่าเพียงนายเข้าใจพ่อของนายในฐานะที่เขาเป็นนักวิชาการที่พยายามถอดรหัสแก่นแท้ของการฝึกฝนวิถีบูและพยายามถอดรหัสแก่นแท้ของหลักการอภิปรัชญาด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็พอ เป้าหมายของเขาไม่ใช่การเข้าไปฝึกฝนแต่เขาเพียงหวังว่าจะสามารถถอดรหัสกฎแห่งแรงดึงดูดของโลกได้เหมือนนิวตัน เพื่อมาถอดรหัสกฎของการฝึกฝนวิถีบูเขามักจะคุยกับฉันเรื่องพลังชี่แท้คืออะไร และกล่าวถึงสาเหตุที่ผู้ฝึกฝนวิถีบูสามารถใช้เส้นลมปราณ และจุดตันเถียนเพื่อหมุนเวียนพลังชี่แท้และมีบทบาทในการพัฒนาสมรรถภาพทางกายและความแข็งแกร่งของตนเองได้อย่างไร ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เพื่อถอดรหัสแก่นแท้ของแดนวิถีบูและโลกอภิปรัชญานั่นเหรอ สีหน้าของเย่เฉินรู้สึกสูญเสียและเขาอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองว่าเรื่องแบบนี้สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์จริงๆเหรอ เหมือนกับที่ยาอายุวัฒนะทำได้นำผู้คนกลับมามีชีวิตและยืดอายุได้วิธีการทางวิทยาศาสตร์สามารถพัฒนาได้ด้วยหรือ ฉันมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับวิถีบูและพลังงานชี่แต่ฉันไม่รู้ว่าตรรกะพื้นฐานคืออะไรพ่อไม่ได้เป็นนักบูด้วยซ้ำแล้วจะทำได้อย่างไรเขาศึกษามันยังไงแล้วตรรกะพื้นฐานล่ะ ในเวลานี้เฟิงจือตงนึกถึงบางสิ่งและพูดว่ายังไงก็ตามเย่เฉินแม้ว่าแม่ของนายจะดูเงียบๆแต่จริงๆแล้วเธอสนใจสิ่งเหล่านี้มากกว่าคลั่งไคล้มากกว่าพ่อของนายและแม้แต่พ่อของนายเป็นไปได้ทั้งหมดที่จะได้รับอิทธิพลจากเธอ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟิงจือตงจึงพูดกับเย่เฉินว่าแม่ของนายยังมีทีมที่เชี่ยวชาญในความรู้ประเภทนี้และความเร็วของคอมพิวเตอร์สมัยนั้นเท่ากับปี 1990 เธอใช้ความสัมพันธ์และภูมิหลังในสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างศูนย์คอมพิวเตอร์ขึ้นมันคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ในเวลานั้นมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประเภทนี้ได้ มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการทำนายสภาพอากาศโลก จำลองข้อมูลการทดสอบนิวเคลียร์ และคำนวณจำนวนดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ รวมถึงวงโคจรและบอกระยะทาง เพื่อสำรวจความลี้ลับของการกำเนิดเอกภพในขณะที่แม่ของนายกำลังใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันดับต้นๆของโลกในขณะนั้นเพื่ออนุมานสิ่งที่ซ่อนอยู่ ตรรกะของการทำนายตามคัมภีร์อี้ชิงและความลับของฮวงจุ้ย เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เฉินก็ตกตะลึงนี่เขากำลังฝันไปอยู่หรือเปล่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแม่ของฉันจะมีด้านที่ลึกลับเช่นนี้ได้ เฝิงจือตงคิดอะไรบางอย่างและพูดอีกครั้ง โอ้ใช่แม่ของนายยังพาพ่อของนายเข้าร่วมในโบราณคดีเกี่ยวกับการฝึกฝนวิถีบู๊อย่างน้อยหลายสิบครั้งในพื้นที่ต่างๆของจีนทั้งก่อนและหลังการแต่งงาน ก่อนที่เย่เฉินจะประหลาดใจที่แม่ของเขาสนใจหลักการทำนายอี้จิงด้วย เขาก็พูดโดยไม่รู้ตัวว่าผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมในงานโบราณคดี เฝิงจือตงหัวเราะ แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่บอกนายเพราะพวกเขาพูดตรงๆมันไม่ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการ พูดตรงๆก็คือโบราณคดีแต่ถ้าพูดตรงๆก็คือการปล้นสุสาน จากนั้นเฝิงจือตงก็ถามเขาว่า นายนึกภาพออกไหมคนรุ่นที่สองที่ร่ำรวยที่สุดมักจะเป็นสุดยอด ชนชั้นสูงที่ไปและกลับจากวอลล์สตรีทหรือย่านธุรกิจของเยนชิง แต่ในเวลากลางคืนพวกเขาจะเปลี่ยนเป็นชุดกลางคืนและกลายเป็นนักฆ่าล่าขุมทรัพย์ลึกใต้โลกที่บรรยายไว้ในภาพยนตร์ บทที่ 5270 นี่ เย่เฉินรู้สึกสับสนมากและเขาก็พึมพำอย่างช่วยไม่ได้ ในความทรงจำของผมก่อนที่พ่อแม่ของผมจะออกจากเยนชิง พวกเขามุ่งความสนใจไปที่เรื่องธุรกิจ และผมไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าพวกเขาสนใจในโบราณคดีหรือการปล้นสุสาน ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกในความทรงจำผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวข้องจากความทรงจำในวัยเด็กของผมเลย เฝิงจือตงพูดว่า พ่อแม่ของนายทั้งคู่เป็นคนฉลาดมาก พวกเขาไม่เคยให้ใครรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาคืออะไร ยกเว้นฉัน จากนั้นก็พูดอีกครั้งว่า กลับไปที่หัวข้อพ่อแม่ของนายที่เดินทางกลับประเทศจีน อันที่จริงในมุมมองคนอื่นคือพ่อแม่ของนายตัดสินใจออกจากสหรัฐอเมริกาและกลับมาจีนเพื่อพัฒนา นี่คือสิ่งที่โลกภายนอกคิดว่าพ่อของนายต้องการกลับมาประเทศจีนเพื่อฟื้นฟูตระกูลเย่และแม่ของนายต้องการติดตามมาช่วยสร้างเนื้อสร้างตัว จริงๆ แล้วเดิมทีพวกเขาไม่ได้วางแผนที่จะกลับมาจีน แต่ทันใดนั้นวันหนึ่งด้วยความรีบร้อนพ่อของนายพบฉันและบอกฉันว่าเขาได้ทำการค้นพบสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในสหรัฐอเมริกาและเขาจะต้องรีบกลับมาประเทศจีนโดยเร็วที่สุดเพื่อยืนยันการค้นพบนั้นว่ามันจะเป็นความจริงหรือเปล่า ฉันถามเขาว่าการค้นพบครั้งสำคัญคืออะไร แต่เขาไม่ได้บอกฉันอย่างชัดเจนเขาแค่บอกว่าถ้ามันเป็นไปได้ด้วยดีเขาจะสามารถแก้ไขปัญหาและข้อสงสัยที่เขามีมาตลอดได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เฉินรู้สึกว่าทัศนคติทั้งสามโลกของเขาเป็นอะไรที่แตกต่างกันมาก เมื่อเขากล่าวสุนทรพจน์ในงานแต่งงานตอนเที่ยง เขายังคงรู้สึกว่าเขารู้จักพ่อแม่ของเขาเป็นอย่างดี แต่โดยไม่คาดคิดหลังจากผ่านไปเพียง1 หรือ 2 ชั่วโมง เฝิงจือตงก็บรรยายอีกอันหนึ่งเรื่องที่เขาไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อน หลังจากเงียบไปประมาณ2 นาทีเย่เฉินถามเฝิงจือตงว่าน้าเฝิงก่อนที่พ่อของผมจะเกิดอุบัติเหตุ เขาพูดอะไรอีกนอกจากบอกคุณว่าพ่อแม่ของคุณอาจจะยังมีชีวิตอยู่ สีหน้าของเฝิงจือตงกลายเป็นจริงจังพลางกล่าวทีละคำว่า พ่อของนายยังบอกด้วยว่าเขาและแม่ของนายออกจากเยนชิง เพราะแม่ของนายขุ่นเคืองกับองค์กรลึกลับที่เก่าแก่และทรงพลัง องค์กรนี้มีมาอย่างน้อย3 หรือ 400 ปี ความแข็งแกร่งและภูมิหลังของมัน ไกลเกินกว่าจินตนาการทั้งหมดที่บุคคลสามารถพัฒนาเกี่ยวกับองค์กรลึกลับได้ เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจมองไปที่เฝิงจือตงและถามเขาว่าน้าเฝิงองค์กรที่คุณกำลังพูดถึงคือองค์กรที่เรียกว่ากอบกู้หมิงต่อต้านชิงใช่หรือไม่ กอบกู้หมิงต่อต้านชิง เฝิงจือตงตกตะลึงขณะมองไปที่การแสดงออกของเย่เฉินที่เต็มไปด้วยความตกใจ เย่เฉินพยักหน้าและพูดตามจริงว่า บอกตามตรงว่าผมมีการสัมผัสกับองค์กรนี้มาบ้าง แต่ไม่มากนัก เฝิงจือตงถามเขาด้วยความประหลาดใจ นายเคยติดต่อกับองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงได้อย่างไร เย่เฉินกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ผมได้ติดต่อองค์กรนี้ พวกเขาต้องการลอบสังหารคุณตาคุณยายของผมในสหรัฐอเมริกา ผมจับหนึ่งในนั้นมาเป็นนักโทษและค้นหาเงื่อนงำบางอย่างที่เกี่ยวข้ององค์กรกับนักโทษคนนั้นครับ เฝิงจือตงรู้สึกทึ่ง 20 ปีผ่านไปองค์กรนี้ยังคงไม่ละทิ้งตระกูลอันของแม่นายอีกเหรอ เย่เฉินยิ้มอย่างมีเลศนัย มันมากกว่านั้นซะอีกอาสามคนนั้นซึ่งแต่งงานกับน้าชายสามของผมมาเกือบ 20 ปี แต่ไม่มีใครคิดว่าเธอจะเป็นสมาชิกขององค์กรนั้น อะไรนะ ดวงตาของเฝิงจือตงเบิกกว้าง ทำไมองค์กรถึงซ่อนตัวอยู่ในบ้านตระกูลอัน เป็นเวลาตั้ง 20 ปี พ่อแม่ของนายจากไปตั้งนานแล้ว แต่พวกนี้เขาซ่อนตัวอยู่ในบ้านตระกูลอัน มันมีความหมายอะไรต่อพวกเขาอีกอย่างไรอีกหรือ